อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกว่า เซิร์ฟเอ่อ My D Project ที่เราเล่นกันนะครับ Day Z มันสามารถครับประตู บานใหญ่ ได้นะครับ อย่างแรกเราจะต้องหา ก็คือ short stick หรือไม้สั้นอย่างนี้สองอัน กับเชือกนะครับ โอเค แล้วก็เลือกครับไปที่ อันนี้ครับ make a kit for a wide fence นะฮะ โอเค แล้วก็กด craft ได้เลย มันจะเป็นแท่ง craft แบบนี้อันใหญ่ๆมานะครับ นี่แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ทีนี้ก็คือมันจะมีลูกศรอยู่ข้างล่างไหมก็คือถ้าไปลูกศรแบบนั้นก็คือด้านหน้าประตูนะครับ อันนี้ก็คือด้านใน ทีนี้ประตูนี้ก็คือมันจะค่อนข้างกว้างและใหญ่ เราก็เลือกหาตำแหน่งที่เราจะวางเองแล้วกันว่าอยากวางตรงไหนนะครับ พอได้แล้วเราก็กดวางไป ไม่เอาผมจะไม่วางตรงนี้ ผมจะวางตรงนี้ เพราะว่าใกล้ๆของที่ผมสร้างนะ ผมเสกไว้เยอะเลย อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเปิดเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับ My D Project นะ อ่ะหลังจากนั้นก็ใส่ ท่อนทรงไป โอ้ยเลยเลยเลย ท่อนทรงไปแล้วนะครับ แล้วก็ shovel หรือพลั่วนั่นแหละ เอามาหนึ่งอัน ปั๊บแล้วกด เนี่ยครับ building base นะใช่ไหม build base ด้วยอะไรอย่างนะที่นี่อ่านไม่ทันนะช่างมาเถอะ กดขุดไปแล้วกัน นี่ครับจะได้เสาเสาแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับนี่มันจะมีพวกไม้แผ่นพวก สังกะสีพวกตะปูให้เราใส่นะครับเราก็เลือกใส่เอา เดี๋ยวผมเอา ตะปูมายังเอาตะปูมีแล้วนะครับโอเค เอาคอนมาด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ ไม้แผ่น ฟ้าบ ใส่ตะปูฮะตะปูไปแล้วก็กดตีนะเห็นไหมมันจะมีให้เลือกนะครับ build base of the wall left ก็คือจะเลือกซ้ายหรือขวาก่อนก็ อยากอันนี้ก็คือเลเวลสองก็คือชั้นบนนะครับ เอาก็เลือกเอาเอาทางซ้ายทางขวาก่อนเอาผมเอาทางซ้ายก่อนแล้วกันนะ แบบนี้ครับ ส่วนทางขวาผมก็ตีโครงโครงก็คือต้องใช้ไม้ก่อนนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นไอ้นั่นอยากจะใช้สังกะสีหรือไม้แผ่นก็เลือกเอา ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราได้ brick fence มาแล้วนะฮะ brick fence แบบนี้ เราก็ใส่ อันนี้เข้าไปอีกครับเพื่อทำ ไอ้ตัวด้านบนนะครับเลเวลสองแบบนี้นะครับเลเวลสอง building base level สองด้านบนนะฮะ นี่ครับ มันจะอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ เราก็ไอ้นี่เหมือนเดิมครับ ก็เลือกว่าเราจะทำ base fence left หรือ base fence right นะครับ เราก็เลือกเหมือนเดิมฮะ นี่ครับ ทางขวาก็ ตะปูหมด เลเวลสองนะครับ เลเวลสอง เอ่อ wooden fence left เราก็คือจะ base fence ก่อนนะครับ ก็คือ base fence ก็คือตัวตัวโครงมันนี่แหละ อ่า เราได้มาแล้วนะครับ มันยังเปิดไม่ได้นะ เพราะเรื่องทำเป็นประตูไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะเอา เอ่อ ทำเป็นประตู เอ้ย เอา เอาตีนี่ก่อนกัน ก็คือตี ส่วน เอ่อ การสร้างไอ้ตัว ที่เป็น wall ไอ้ข้างๆ คือจะเป็นแบบ อ่า ผมจะทำข้างซ้ายนะครับ ที่เขียนว่า build wooden wall left ก็คือ มันจะตีด้านซ้ายเป็น อ่า เป็นไม้แผ่นนะครับ ก็คือประตูไม้นั่นแหละ แบบนี้ แต่อีกฝั่งขวาผมจะเป็นสังกะสี นะครับ เอาเป็นสังกะสี ฝั่งขวาผมจะเป็นสังกะสีนะครับ ค้อนมา เล็งไปที่ประตู อ่ะ ไอ้ตะปูหมด โอเคครับ เราก็จะ build wall metal light นะครับ เราก็คือเลือกทางขวาเป็นสังกะสีแล้วกันแบบนี้นะฮะ ทีนี้จะอยากได้อย่างไหนเป็นอย่างนั้นก็แล้วแต่อยู่ที่เรานะครับ อยากได้เป็นไม้เป็นสังกะสีก็อยู่ที่หาวัสดุมาได้นะ แต่ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะไม่มีคนหา สังกะสีได้หรอกนะฮะ น่าจะ หลายตังค์อยู่ โอเคครับ ทีนี้พอเราสร้างเสร็จแล้วก็ เอ่อ ผมทำข้างบนก่อน ข้างบนเสร็จก่อน โอเคครับ เดี๋ยวทำข้างบนให้เสร็จก่อนนะ ได้แล้วครับ อันนี้ข้างบนเสร็จแล้วนะฮะ อ่า เห็นไหม โอเคครับ พอเสร็จแล้วก็เราก็ต้องใช้ ถ้าวายนะครับ แบบนี้ลวดนะครับ ใส่เข้าไป แล้ว โอเค ได้มาแล้ว ครีมนะครับ แล้วก็ครีมหนีบ ก็เป็นคาร์บ เอ่อ บิวเกตนะครับ พอเราได้ครีมแล้วก็ใส่ลวดน้ำ เอ้ย ใส่ลวด ใส่ลวดไป ใส่ แล้วก็ใส่บิว ไอ้นี่ไปนะครับ บิวเกตไป เราจะได้ประตูแบบนี้ครับ เราสามารถเปิดได้ จะเปิดออกสองฝั่งแบบนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็ใส่สามารถใส่โค้ดล็อกได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ใส่ด้วย password นี่ครับ เรียบร้อยครับ ทุกคนก็ไม่สามารถเปิดประตูเราได้นะครับ นอกจากเราเองนะฮะ อ่า ต่อไปนะครับ ไอพอประตูใหญ่เสร็จแล้วมันมี จาก Discord นะครับ ที่เขา ทำไว้ให้เรา นะครับ ก็จะมีพวกปิดหน้าต่างอีกนะครับ ปิดหน้าต่าง แล้วก็ประตูเล็กนะครับ เหมือนกันนะครับ ไอตัวนั้นก็คือ เราต้อง craft craft ใหม่นะครับ ก็คือ craft fence ใหม่ก็คือให้เลือกเป็น make a set for a small door นะครับ แบบนี้ นะครับ พอได้มาแล้วนะครับ fence เราก็ไปหาตำแหน่งที่เราอยากวางนะครับ วางตรงไหนก็ได้นะครับ ด้านในกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งก็คือ มันจะอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ด้านเราก็คือด้านที่มันจะเป็นด้านใน อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นด้านนอก นั่นก็หมายความว่า จะวางด้านในด้านนอก อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเรา เลือก ดีๆแล้วกันนะฮะ เออ ทีนี้เราก็พอวางเสร็จเราก็เอาไม้มาใส่นะครับ แล้วก็ เอาไอ้นี่ บิวเบสนะครับ นะพอได้เบสมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม เอาไม้แผ่นมาใส่ แล้วก็เอาสังกะสีมาใส่ ถ้าอยากได้เป็นสังกะสี แล้วก็อยากได้เป็นไม้ก็คือเอา เอาไม้มาใส่นะครับ แบบนี้นะฮะ เอาไม้มาใส่ ตะปูใส่นะครับ แล้วก็ build fence base ครับ แบบนี้ นี่ครับ ทีนี้ เอ่อ เราก็ต้องเลือกว่าเราอยากได้เป็นไม้หรือเป็นสังกะสี ค้อนพังนะครับ แล้วก็ใส่ของเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วก็ steel fence wood fence นะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน เดี๋ยวผมทำสังกะสีดูก่อนแล้วกัน แบบนี้ครับ สังกะสีก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะปิดทึบแบบนี้นะครับ เราก็ เหมือนเดิมครับ ไปเอาลวด เอาลวดมาใส่ ลวดอยู่ไหน เกมผมเห็นบานเลยนะ เอานี่ไง เอาลวดมาใส่ครับ แล้วก็เอาครีมหนีบนะฮะ สามารถใส่โค้ดล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดเปิดได้นะครับ แบบนี้ ถ้าอยากยกเลิกแบบทำประตูก็ ผมจะทำเป็นประตูไม้ให้ดูว่าถ้าเป็นไม้จะเป็นแบบไหนนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะรื้อออกก่อน เอาขวานมารื้อก่อนนะ เอาขวานมารื้อครับ ผมจะรื้อสังกะสีออกแล้วตีเป็นไม้แทนนะครับ อ่า รื้อสังกะสีออกแล้ว จะทำเป็นไม้แทนนะครับ ไม้แล้วก็เลือกเป็น อ่า wooden fence ไอ้ wood fence นะฮะ แบบนี้ นี่ครับ มันจะมีรูตรงนี้ด้วยเห็นไหม เป็นไม้ เห็นไหม เอาไว้ส่อง เอ้ย ใครอยู่นอกบ้านวะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ลุกเล่น ลุกเล่นนะ โอเคครับ นี่ครับ มันจะส่องแบบนี้ได้นะว่าใครอยู่นอกบ้านเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่เขาก็ยิงเข้ามาได้นะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกแหละว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ก็ทำประตูก็เหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้ ผีไม่เห็นกูใช่ไหมเนี่ย ดีมากเพื่อน อ่า เสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปทำไอ้หน้าต่างกันนะฮะ เนี่ยไอ้ประตูเล็กตะกี้เรามาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบเราถ้าอยากทำประตูนะครับ ต่อไปเราทำจะทำปิดหน้าต่าง หน้าต่าง โอเค อย่างแรกก็ต้องเหมือนเดิมนะฮะ ใช้ไม้ใช้เชือกนะครับ ครับเป็น อ่า นี่ครับ make a set for small เอ้ย เอ่อ นี่ครับ make a shield for the window นะฮะ แบบนี้ พอเราคราฟเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้มาตัวนี้คิดมาแบบนี้นะครับ เราก็ไปกดวางนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เราก็เลือกวางนะครับ นี่ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ นี่ อ่า เราก็วางไป อันนี้ถ้าเลือกวางก็ต้องดูเล็งเอาดีๆนะครับ ว่าตำแหน่งไหน อยากได้ตำแหน่งแบบไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วกัน ผมวางอย่างนี้ไปก่อน เพื่อทำเป็นตัวอย่างนะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับ อ๋อทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้วะ เราต้องไปข้างนอกนะ ไม่ใช่ละ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่วางใหม่วางใหม่วางใหม่ อ่าเราปิดปุ๊บตรงนี้ดูดิว่ามันจะอยู่ข้างบนหรือวะ ทำไมมันเอียงวะ อ่านี่เราใส่ไม้ได้เลยครับทีนี้ไม้กับตะปูนะที่เราต้องใส่เข้าไป รู้สึกจะต้องทำด้านในนะครับ ตรงนี้นะอันนี้อันนี้มันอยู่ด้านนอกนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เรา ทำอ่ะอ่ะผมเอาไอ้นี้ด้านนอกแล้วกันถือว่าตรงนี้ด้านนี้เป็นด้านในนะอันนู้นเป็นด้านนอกนะครับอันนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตีครับ เลงนี้ครับ build base for window นะครับอะไรประมาณนี้ใส่ครับแล้วก็ build เข้าไป นี่ครับพอ build เสร็จเราก็ ทำต่อนะให้มันเสร็จนะครับ หาเหลี่ยมดีๆนะ ตียากมากเลยอันนี้ build a shield for the window นะครับ ใส่ครับตีเข้าไปครับ นี่ครับมันก็จะเสร็จแล้วครับแบบนี้ฮะ นี่แค่นี้ก็ได้นะครับหน้าต่างสำหรับ ปิดปิดจุดต่างๆนะครับที่เราต้องการนะครับ ทั้งสามอย่างตรงนี้ก็สามารถคราฟได้หาอุปกรณ์คราฟง่ายนะครับ ต่อไป เดี๋ยวต่อไปผมลองดูก่อนว่ามันมีอะไรให้ทำอีกนะครับ แร่ silver นะฮะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งอัน craft กับค้อนนะครับจะได้เบ็ดตะขอเบ็ดมาหนึ่งอันนะครับ นี่ครับจะได้ตะขอเบ็ดมาหนึ่งอันนะครับแบบนี้ นะครับใช้ silver นะครับแร่ silver กับค้อนนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับ ท่อนะครับ ไปนะครับ ท่อกับประแจเลื่อนแบบนี้นะครับ สองอย่างนี้นะครับอันนี้ประแจประแจคอมมานะผมเรียกนี้แล้วกัน แล้วก็ท่อนะครับ มาคราฟกับค้อนนะครับจะได้เศษเหล็กนะครับมาสองอันนะครับอย่าง นะครับ ครับจะได้อย่างละสองอันนะครับก็คือถ้าเอาท่อมาคราฟก็คือจะได้เศษเหล็กมาสองนะครับ แบบนี้ นี่ครับเศษเหล็กเข้าเข้าตัวหรือเอาหายไปไหนวะเนี่ย เอาช่างมานะครับแต่มันได้มันได้มันจะได้มาอย่างละสองอันนะครับแบบนี้เราก็อันนี้ครับ มันจะคราฟไปโทษสแคปเห็นไหมฮะ นั่นแหละครับก็คือมันจะได้เศษเหล็กมาสองอันนะเอาเอาง่ายๆแล้วกัน เอ่อทุกครั้งการที่ซ่อนของจะต้องใส่ หินก้อนเล็กนะครับ small stone ไปสองก้อนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมหา small stone แป๊บ อ่า นี่ครับ ได้มาสองก้อนละ นะครับ เราก็เอาใส่ไปสองก้อนนะครับ ทุกครั้งที่เราจะซ่อนนะครับ ใส่ไปสองก้อนตลอดนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็เอาไปวางนะครับ วางแบบนี้ ต่อไปเราก็ใช้เชือกนะครับ เชือกมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เศษไม้ นี่ครับ เศษไม้มา ครับ นะครับ มันจะได้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะผมนึกก่อน ชื่อว่า สแตทไลน์นะ น่าจะ น่าจะ น่าจะขาบไม้ผิดอันนะ น่าจะเป็นลองสติ๊กหรือเปล่า น่าจะเป็น long stick นะ ผมน่าจะจำผิด อ่า นี่ครับ สแตทไลน์คิดนะครับ ต้องใช้ไม้ยาวนะครับ long stick พอเรา craft เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้แบบนี้มานะครับ แบบนี้นะครับนี่ เราก็สามารถเดินไปคลิกที่ไอตัวไดแซกที่เราวางซ่อนไว้ในน้ำได้เลยครับ แบบนี้ครับ กดที่คลิกค้างนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะปักไว้ที่พื้นเนี่ย อันนี้คือการซ่อนของหรือแบบบอกให้คนอื่นรู้ก็ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ แบบนี้ครับ ซ่อนตรงไหนวะเนี่ย มีใคร มีใครไม่เห็นบ้างครับผม <laughs> โอเคครับ ง่ายๆขำๆนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับที่ ที่ยังไม่ได้บอกว่ามันสามารถทำได้นะครับ อ๋อ มันมีบ้านคาบินด้วยนะครับ บ้านคาบินจะต้องใช้ไม้ ไม้แผ่นนะครับ แพลงแบบนี้กับสโตนนะครับ หินก้อนใหญ่ แบบนี้ครับ มาคราฟกันนะฮะเดี๋ยวผมเอาเศษ สี่สิบ สี่สิบก้อนมาแบบนี้ มาคราฟกันมันจะเป็น cabin kit แบบนี้ไหมฮะ ไม้แผ่นกับหินนะครับ มันจะใช้ไม้แผ่น ไม้แผ่นห้าหินแปดหรือเท่าไหร่ น่าจะใช่นะครับ นะประมาณนั้นนะครับ ก็คืออันนี้มันน่าจะบั๊กแล้วฮะ มันจะได้แบบนี้มาเป็นลังแล้วก็ไปวางเป็นตัวโครงสร้างบ้านนะครับ ไอตัว mod ไออันนี้ผมเคยบอกวิธีการ craft ไปแล้ว ลองไปหาดูในคลิปผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ บ๊ายบายทุกท่านนะครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ